สวัสดีครับ มากับมิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะกับในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ กับงานที่ต่อเนื่องอย่างช่วงช่วงบ่ายผมจะไปส่งรถ มาด้า ซี เอ็กซ์ แปด มานะครับ ซึ่งไปทำสติกเกอร์ติดกันรอยความเสี่ยงรอบคัน แต่ตอนนี้นะฮะยังมีงานหนึ่งงานนะที่ผมค้างเอาไว้นะฮะซึ่งหลายๆคนก็คงเห็นแล้วนะครับ ว่าจะมีรถอยู่อีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามาทำการ maintenance นะครับสำหรับคันนี้ไม่ได้ maintenance ธรรมดานะครับ เรากำลังจะพาคันนี้นะครับเข้าสู่ตลาดการขายรถนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ Porsche Panamera โฟร์ นะครับเป็นตัว e-hybrid แล้วก็เป็นตัว Exclusive ด้วยตัว Exclusive ก็คือตัวที่มีฐานล้อยาวพิเศษนะครับมีความเป็นลิมูซีนในตัวมันตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะครับ สังเกตนะฮะฐานล้อก็จะยาวมากถ้าผมเดินออกมาเนี่ยยาวเฟ้ยเลยนะครับเห็นไหม รถอยู่ประมาณหกเมตรนะครับ ประตูหลัง กว้างกว่าประตูหน้าสังเกตนะครับเป็นรถระดับผู้บริหารชัดๆเลยทีเดียวนะครับนี่ครับก็คันนี้นะครับ ทำอะไรไปบ้างนะครับเตรียมผิวนะครับซึ่งเตรียมผิวไม่เยอะเลยคันนี้ค่อนข้างเรียบร้อยบอกเลยว่าค่อนข้างเรียบร้อยมากๆนะฮะสำหรับรถอ่า Porsche Panamera โฟร์ e-Hybrid Exclusive คันนี้โอ้โหชื่อยาวเหลือเกินนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ เราพามาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่าความเงาเนี่ยผมตั้งใจให้มาดูตอนเย็นเพราะว่าตอนนี้สวยที่สุดนะครับมีเวลาให้ดูได้ไม่นานหรอกนะครับอีกสักพักหนึ่งกิมบอลผมก็จะหงายท้องกันนะครับเพราะว่ามันจะหมดและแดะถ่านนะครับแต่ว่าพาจะมาพามาดูให้ทันเยอะที่สุดล้อนะครับมาขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะฮะ เป็นเบรกสีเขียวครับบ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดอยู่แล้วแล้วก็ล้อยางนะฮะเป็นรถอ่าเป็นยางของ Pirelli P Zero นะครับ ยางสีเส้นนี้นะฮะใหม่มากบอกเลยว่า ไม่น่าจะถึง ห้าพัน โลนะครับเพราะผมเป็นคนไปเปลี่ยนมาให้กับทางเจ้าของเองเลยทีเดียวและยางสเปคนี้นะครับบอกเลยเลยว่าสั่งนานมากเดือนหนึ่งนะฮะกว่าจะได้นะครับ P Zero เนี่ยสำหรับเบอร์ยี่สิบเอ็ดเบอร์นี้นะครับหน้าสองเก้าห้าหลังสามหนึ่งห้านะครับไม่ธรรมดานะครับสำหรับใครที่แชร์คลิปนี้และคลิปนี้สามารถส่งผลให้มีคนมาซื้อรถคันนี้ได้จบนะครับผมมีค่าตอบแทน เลย หนึ่งหมื่น บาท ผมให้เลย หนึ่งหมื่น บาท อันนี้เป็นเป็นสัญญานะครับในไลฟ์สดเลยทีเดียวผมจะทำไลฟ์สดอย่างเงี้ยในทุกๆคันที่จะมาขาย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะแค่เพียงแชร์นะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับไปสามารถไปจบกับลูกค้าซึ่งลูกค้าบอกว่ามากับคนนี้นะฮะ หนึ่งหมื่น บาทเอาไปเลย ต้องจบนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราพามาดูกันต่อนะครับในรอบคันนะครับเดี๋ยวแดดจะหมดเสียก่อนคันนี้เป็นหลังคา panoramic ด้วยนะฮะเพราะว่าหนึ่งมาอย่างนี้อยู่แล้วต้อง option เต็มนะครับเราพามาดูข้างนอกก่อนข้างหน้าก่อนข้างหน้าก่อนเดี๋ยวเพิ่งมาดูข้างในนี่ข้างหน้านะครับ เปิดรถมาไฟก็จะเปิดขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ตัวตัวเบาะตัวหนังเป็นสีดำล้วนทั้งคันนะครับ Panamera โฟร์ นะครับตรงนี้ตัวตัวบันไดขึ้นก็จะมีคำว่า Panamera โฟร์ อยู่นี้อยู่แล้วเราพามาดูนี่ก่อนนี่ฮะ ไมล์ฮะ สองหมื่น ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม ตัว Full Option สุดๆนะครับ ตรงนี้เป็น อ่า ไม่ได้เป็นปุ่มกดเหมือนกับรุ่นก่อนแล้ว เป็นไมค์ขึ้นมา แล้วถ้าเราเอานิ้วเข้าไปใกล้ๆเนี่ย มันก็จะมีพวกฟังก์ชันโผล่ขึ้นมาเนี่ย สังเกตนะครับ อันนี้จะไม่มีนะ ถ้าผมพักข้างมือมาพักหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะหายไป ถ้าเอามือเข้าไปเนี่ย ฟังก์ชันพวกนี้ก็จะโผล่ขึ้นมา โดยอัตโนมัติ เป็นเฉพาะรุ่นใหม่นะครับ นี่ แล้วก็พวงมาลัย multifunction มีอะไรใส่มาใส่หมดอยู่แล้วนะครับ เต็มไปหมดนะครับ ใช้ได้ทุกอันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลังด้วยนะครับ คันนี้เป็นประตูดูดนะครับ สี่บานเลย ไม่ต้องปิดแรงครับ รถ Exclusive ขนาดนี้จะเป็นประตูดูดหมดนะฮะ แล้วก็ในส่วนข้างหลังนะครับ จะมีแผง ควบคุมแอร์นะฮะ แล้วก็ควบคุมม่าน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านบนนะฮะ ควบคุมที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวหลังจากนี้จะสั่นนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมทำอะไรให้ดูนะครับ สำหรับปุ่มนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าปิดกดตรงนี้ม่านข้างหลังจะขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วถ้าปิด อ่า ก็จะ ก็จะลงไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีในการส่วนของการ control หลายๆอย่างอีก ในส่วนตรงนี้นะ รถ Exclusive ขนาดนี้นะครับ เงางามมาก แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะฮะ นี่ครับ สำหรับรถรุ่นนี้ก็จะมีการปรับเบาะข้างหลังด้วย จะมีการ อ่า ถุงลมอยู่ข้างใน ทำให้ตรงนี้ แอนขึ้นแอนลงนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรง หัวเข่าเนี่ยฮะ เห็นไหม มันจะขึ้นลงได้นะครับ สำหรับคนที่เข่ายาว ก็สามารถปรับตรงนี้ได้ นี่ครับ สำหรับ Exclusive จะมีตรงนี้เป็นตัวเบาะอีก อีกตัวหนึ่ง นอกจากตัว เพจด้านนอกแล้ว เครื่องเสียงมากับระบบของ Bose นะครับ ทั้งคันนะฮะ เสียงดีมากๆนะครับผม นี่ครับ แล้วเราปิดประตูนะครับ ประตูก็จะดูดเป็นเรื่องปกติของรถรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ สำหรับใครที่มีกุญแจติดตัวอยู่แล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะฮะ ก็จะมีผมเอากุญแจอย่างเงี้ยอยู่ในรถ กุญแจก็ สวยงามมากเห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องเอามือไปเปิดนะครับ ถ้ายกของมาเยอะเอาเอาเท้าเตะ เดี๋ยวเขาจะเปิดขึ้นมาเองนะครับ ต้องอยู่ในตำแหน่งที่เตะได้นี่ครับ สักครู่นะ อ๋อลืมตอนนี้ มันสตาร์ทอยู่ถ้าเราต้องปิดก่อนนี่จะปิดก่อน นี่ครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับอ่าถ้าเปิดถ้าเปิดรถอยู่เนี่ยเขาจะมี safety เขาจะไม่ให้เขาจะไม่ให้ไม่ให้เปิดที่ขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับถ้าเรามีนี่อยู่นะครับนี่เราผมเตะนะครับเตะเอา นี่เตะเอาเขาก็จะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับผมไม่ใช้มือนะอันนี้แล้วถ้าใครเนี่ยยังมีมือต้องต้องถือของอยู่นะครับเอาของวางเสร็จก็เอาของออกมาอีกแล้วต้องถือของอยู่ไม่มีมือที่กดอยู่ตรงโน้นนะครับเอาเท้าเตะนะครับเอาเท้าเตะเอา นี่เขาลงมาแล้วเห็นไหม ผมไม่ได้ใช้มือกดนะไม่ใช่ว่าหมุบหลบมุมหมุบหลบมุมกล้องแล้วมือไปกดไม่ใช่นะครับ นี่ครับสำหรับคันนี้นะฮะ Exclusive จริงๆสวยงามมากๆนะครับกับรถ Porsche Panamera โฟร์ E-Hybrid Exclusive Exclusive ก็คือตัวเดี๋ยว Long Wheelbase เห็นไหมครับประตูหน้ากับประตูหลังประตูหลังจะมีความใหญ่กว่า ประตูหน้าอยู่แล้วนะครับเป็นในระดับรถผู้บริหารซึ่งซีรีส์เจ็ด S Class ก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าตัวนี้จะยาวกว่ายาวกว่าเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันในห้องเครื่องด้วยเดี๋ยวผมขอเปิดห้องเครื่องให้ท่านลูกค้าดูซึ่งบอกได้เลยว่าเปิดขึ้นมาก็อาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรเพราะว่าความเรียบร้อยของตัวเครื่อง ในคลาสพวกนี้นะฮะ เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ อ้าวผมมีกุญแจเขายังปิดเลยให้ดูเลยกัน นี่นะครับโอเคนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดให้ดูนะครับ ชอบจริงประตูดูดนะครับประตูดูดนะไม่ต้องเปิดไม่ต้องเป็นต้องเปิดเปิดแรงนะฮะเดี๋ยวเขาจะดูดเข้าไปเองนะครับอันนี้นะครับแล้วก็เปิดฝากระโปรงขึ้นมาให้ดูนะฮะ จะบอกว่านี่ครับไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> คือจะบอกว่ารถรุ่นนี้ก็บอกไว้ก่อนว่ามัน มันเรียบร้อยอยู่แล้วเปิดขึ้นมาก็จะเห็นแค่นี้นะครับเป็นตัว สองจุดเก้า วี หก หรือในตลาดจะเรียกว่า สามจุดศูนย์ ก็ตามนะฮะแต่ว่าก็จะมีตัว e-hybrid ตัวนี้อยู่อีกอันนึงนะครับซึ่ง อย่างที่บอกครับคันนี้ครบจริงๆนะฮะชาร์จแบตก็ได้ใช้น้ำมันก็ได้นะครับเป็นตัว เบนซินนะไม่ใช่ดีเซลนะโอเคแล้วก็คันนี้เป็นสีเดิมทั้งคันนะฮะและก็อย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้นะครับมาจาก เอ เอ เอส นะฮะศูนย์ เอ เอส รู้กันดีอยู่ครับมีการันตีเหลือทั้งหมดสี่ปีนะครับเต็มๆเลยทีเดียวนะครับเราขออนุญาตปิดนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เปิดเข้าไปก็จะลงไปอย่างนี้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะฮะคันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วกำลังจะเปิดขายนะครับผม เปิดตัวอยู่ที่ เก้าล้านหนึ่งแสน ห้าหมื่น บาทนะครับแต่วันนี้มือสองนะครับใช้ไปแค่ สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับการันตีจาก Porsche ยังเหลือ แล้วก็ประกันประกันยังเหลืออยู่ด้วยตัวไหนที่อยากจะต้องเก็บนู่นเก็บนี่ก็ไปเก็บได้ซึ่งไม่มีอะไรให้เก็บเลยคันนี้ใหม่เอี่ยมมากๆนะครับสำหรับรถผู้บริหารแล้วคันนี้นะครับคุ้มนะครับ ขอเปิดราคาที่แปดล้านบาทนะครับผมบอกไว้เลยว่าแปดล้านบาทนะครับราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับอย่างที่ผมบอกไว้ตอนกลางเทปนะครับว่าใครสามารถแชร์และไปจบ ได้นะครับผมให้ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นราคาที่ผมตั้งไว้นะครับเป็นราคาที่ต่อแล้วเราจบกันกับลูกค้าคนที่ดูคลิปนี้นะครับแชร์ออกไปให้เยอะที่สุดนะครับมิกกี้ ยินดีให้ค่าคอมทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าคนเดียวนะไม่ใช่แต่คนแชร์พร้อมกันนะ ที่ตุ๋ยด้วยครับผมคันนี้ดีจริงๆสำหรับรถผู้บริหารคันนี้นะถ้าใครสนใจนะครับอยากจะได้นะครับติดต่อโดยตรงกับเราได้นะครับผมหรือถ้าใครสนใจอยากที่จะขายรถผู้บริหารอย่างนี้นะฮะโดยที่ไม่ผ่านเต็นท์นะครับ ขออย่างเดียวรถท่านต้องดี รถท่านไม่มีประวัตินะครับ เราสามารถทำอย่างนี้ให้ท่านได้ คันนี้มีประวัติแต่เป็นประวัติดีทั้งหมดครับ วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะ แล้วก็รถคันงามคันนี้นะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับ ไปก่อน ใครที่สนใจจริงๆ หลังไมค์เข้ามาครับ ใครที่เป็นเซลล์นะครับ แชร์กันให้มากที่สุด แล้วมารับค่าคอมไปหลังจากจบงานกัน วันนี้มิกกี้กลับไปก่อนครับ สวัสดีครับ